มันยังไม่จบ ยังคงพลาดข้อมูลบางอย่าง
อีกครั้งหนึ่ง ฉันฆ่าเจ้าเด็กนั่นมาแล้วสามสิบสี่ครั้ง และตอนนี้เธอก็รู้วิธีหลบการโจมตีของฉันแล้ว ฉันฆ่าเธอได้แค่ห้าครั้งหลังจากรีเซ็ตครั้งล่าสุด คราวนี้เจ้าเด็กนั่นจะทำอะไรอีกล่ะ ในป่าเธอก็ทำซ้ำๆไปมาเหมือนทุกการต่อสู้ เฮ้ย ถ้างั้นฉันก็ทำซ้ำๆเหมือนกัน ฉันก็แค่ เดินตามเส้นทาง
แซแซนแซนแซน นายกำลังคิดอะไรอยู่
เฮ้อ ขอโทษนะน้องชาย ฉันไม่มีเวลามากพอที่จะคิดอะไรไปมากกว่าการช่วยชีวิตนาย ที่ฉันหวังเป็นสิ่งสุดท้าย เฮ้อ
อย่ามาเล่นมุกแบบนี้ได้โปรดเถอะแซน
ขอโทษนะพาเบลัส
แซนแซน
วันหนึ่งเขาบอกกับฉันด้วยท่าทางจริงจัง
สิ่งมีชีวิตที่ถูกสาปผู้น่าสงสาร ที่ถูกคิดว่ายิ้มได้เสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันเกลียดอารมณ์ขันที่น่าสยดสยองนั่น แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้บางอย่างที่เขาพูดมันถูกต้อง นี่มัน โอ้ เอาน่าแค่ห้านาทีเท่านั้น นี่มันปราสาทแอสกอร์ พาเวลัสคงจะหลบอยู่ในเส้นทางเออแพบ เดี๋ยวสิพาเวลัส นี่มันเออเออเฮ้ยแพบโอเค ที่มันตลกก็คือฉันจำทุกอย่างที่ต่างกันได้ในร้อยไทม์ไลน์แต่กลับลืมว่าตัวเองตายเนี่ยนะ อย่างน้อยมันก็สบายกว่าที่ฉันคิดไว้ และถ้าฉันจำไม่ผิดนี่เป็นครั้งแรกที่สิ่งนี้มันเกิดขึ้น ตายก่อนที่มนุษย์จะถึงจุดรีเซ็ต เฮ้อ ข้อมูลใหม่สำหรับครั้งต่อไปฉันจะได้กำชับ
ฉันควรทำยังไงดี
บาบิลัสนายควร นายสามารถ แน่นอนว่าไม่ใช่แบบนั้น เฮ้อ ในเส้นทางที่โดดเดี่ยว ฉันก็ตะโกนเรียกชื่อนายเหมือนกัน
นายเชื่อไหมว่าฉันได้ยิน ฉันได้ยินว่าอันใดก็ถูกโค่นเหมือนกันตอนที่เผชิญหน้ากับมนุษย์
ถ้านายต้องการคำแนะนำจริงๆ นายควรซ่อนแล้วรอการรีเซ็ตอย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงที่นั่น แล้วก็แจ็คเก็ตของฉันมันก็ไม่เข้ากับนาย
นี่มันเป็นแค่ความรู้สึก แต่บางทีถ้าฉันไปที่ปราสาท ถ้าฉันเจอกับมนุษย์ฉันจะ
เดี๋ยวอะไรพาเบลัสนี่เป็นแค่อย่างเดียวที่ฉันบอกกับนายว่าห้ามทำ นายแค่รอสักนิดให้มนุษย์เบื่อแล้วตอนนั้นนายจะปลอดภัย อย่าแคร์เรื่องการตายที่มันจะเกิดขึ้นละ แต่ได้โปรดพาเบลัสอย่าจริงๆแล้วฉันแค่ต้องการบอกว่ามากแค่ไหนแล้วที่ฉันอยากบอกนายฉันปกป้องนายได้
ถ้าเป็นนายนายจะทำยังไงแซน
ฉันจะหยุดนายจากการทำอะไรงี่เง่าแบบนั้น
แซน ฉันคิดถึงนาย
หยุดเถอะได้โปรด เธอเคยมันทำสำเร็จมาแล้ว เธอก็รู้ดีกว่าใครว่าข้อมูลที่พวกเราได้รับมันมาจากกาลิหยุด นี่ไม่ใช่ความคิดของเธอตั้งแต่แรกหรือไง เธอต้องการรู้จักพวกเขามากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครบังคับให้เธอจ่ายในสิ่งที่ฉันต้องการ เธอจำมันได้ไหมคู่หู อีกไม่นานหลังจากที่พวกเราชนะเมตาตอนแล้วจบทุกอย่าง
เจ้ามนุษย์ นี่คือความเป็นจริงมากกว่าเกินที่ฉันคิดเอาไว้ ฉันไม่เข้าใจความคิดของเธอเลย ความรู้สึกที่ใกล้เคียงมากที่สุดในตอนนี้คือความผิดหวัง แต่ยังไงก็ตาม ฉันก็ไม่เกลียดเธอหรือรู้สึกอะไรแบบนั้นเลย รู้ไหม เพราะว่าเธอสำคัญมากกว่านั้น ฉันยังคิดว่าเธอสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ ฉันยังเชื่อมั่นในตัวเธอ ที่สโนดิน ฉันคอยติดตามเธอและได้เห็นศพรวมทั้งฝุ่นของพวกเขาที่ถูกทิ้งไว้อยู่เบื้องหลัง ในเวลานั้นเมื่อฉันคิดถึงเกี่ยวกับบางอย่างที่ไม่ถูกต้องนี้ มันทำให้ฉันกลัวจนแน่นิ่งไป แต่รอยัลการ์ดต้องไม่กลัวใช่ไหมอันได จนกระทั่งฉันพลาด นี่คือเหตุผลทำไม เวลานี้ถึงได้ไม่มีเขายืนอยู่ตรงนี้
ถึงพูดอะไรไปก็ไม่ได้ผลอะไรหรอกพับ หนีไป อย่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้เลยหนีไป ฉันรู้ว่านายทำได้พาไปลัด แก
เอ๊ะ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น นั่นบัสเตอร์ พวกเขา สะแซน
แก ฆาตกร
แซน นั่นนาย ฉันรู้ว่านายอยู่ที่นี่ ฉันรู้ว่านายอยากช่วย แต่ต้องไม่ใช่วิธีนั้น ต้องไม่ใช่แบบนั้น
งั้นนายอย่าให้ฉันไม่ทำอะไรทั้งที่ฉันเห็นทุกอย่างนะเหรอ ฉันรู้ว่ามันจะจบยังไง เห็นไหม นั่นไงที่ฉันพูดถึง
ก็แค่ต้องเลื่อนมันไปนิดหน่อย
เชะนี่มันหยามกันนี่ นี่นายคิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่ การต่อสู้มันไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้ก็ไม่จบนะสิ ออกไป
ขอบคุณ ฉันรู้ว่าเธอทำมันได้ ฉันรู้ว่าเธอสามารถเปลี่ยนทางเดินที่เลือก ผ่านมาแล้ว แต่ว่ามันยากที่จะไปต่อ ฉันแค่หวังว่าถ้าแซนอยู่ที่นี่จริงๆ เขาจะไม่โกรธฉัน
ถ้าฉันโกรธน้องชายที่เจ๋งที่สุดในจักรวาลได้แล้วก็นะ
เฮ้ ตอนนี้เธอต้องการอะไรเธอกลับมาควบคุมได้แล้วเธอไม่ต้องมาขอ reset ชอบเล่นตอนฉันเสมอเลยนะ
หืมฉันมนุษย์ฉันไม่ได้อยากตั้งคำถามตอนที่เธอใช้เวลายืนมองผนังหรอกนะแต่ เอ๊ะ
ว้าว เธออยู่นี่แล้ว รู้ใช่ไหมว่าเธอไม่ต้องกังวลเรื่องฉันหรอกใช่ไหม ฉันมีประโยชน์ เฮ้ย นี่เธอ นี่เธอได้ยินฉันไหม ฉันไงสนิทของเธอ ฉัน ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ มันอาจจะฟังดูไร้สาระและเห็นแก่ตัวแต่ ถ้าเสียงของฉันส่งไปถึงเธอแล้วก็ เธอช่วยมากับพวกเราอีกครั้งได้ไหม เขาเบ็ดใจเธอได้ ฮ่าฮ่าทำไมฉันถึงไม่แปลกใจเลยล่ะ โอเค เจ้าคนเก่ง และแผนการในตอนนี้ล่ะ ที่พวกเราไปแล้วไม่กลับมา
ถ้าที่ฉันคำนวณว่าถูกต้องนี้ ไม่มีตัวเลือกมากกว่าเกมนี้ หรือว่าฉันพูดผิดล่ะ
นั่นปัญหาสำหรับเธอ ฉันไม่รู้อะไรที่ดลใจเธอได้เลย และเวลาต่อมา ไม่ใช่แค่พวกเขาที่มีท่าทีต่างไปจากเดิม พวกเขาลงตัวในทุกส่วน ในแบบที่ควรจะเป็น ถ้าพวกเขานำไปสู่ตอนจบที่มีความสุขที่แท้จริง มันจะเป็นสิ่งสุดท้ายตลอดไป น่าเสียดายที่มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันออกแบบเอาไว้